ว่านฝนตกอย่างแห้ง
เพราะว่ามื้อวานนี่ขย้อนเนี่ยมันตอนที่นำพิธี
พอมันจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นว่าปู่เอ้ยลูกเต้าเล่าหลานมื้อนี้
ได้
ครับ
น้ำห้องน้ำขังเหมิด
อ๋อ โอ้ครับ
ก็สิเปียกดากเปียกก้นเหมิดละทีนี่จังน้อยก็เป็นน้ำคั้นจนตัว
อืม
ให้หมอกให้เพิ่นออกมาให้มันได้ในงวดนี้เพิ่นสิได้ลูกเต้าเล่าหลานสิได้มาต่อเติมออกให้
ครับ
เพิ่นสิได้จัดได้แต่ง มาคันมาฮอดนี่คันขึ้นมาเว้ามาหยังนี่สิตก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
คือแต่ก่อนอยู่นี่สถานที่หม่องนี้มันสิบ่มีคนหารเข้าเด้ คือมันเป็นป่าช้าเก่า เด้อ ป่าช้าเก่าแก่ที่นี่น้ำป่าหมู่นี่ก็ยังเป็นป่าเป็นดงบ่ทันมีทาง บ้านนี้ก็สิมีอยู่8หลังหรือ9หลัง เพราะว่ามันเป็นป่า มาที่นี่พออยู่มาได้ จัก 4-5 ปีขึ้นมา ก็มีอาจารย์องค์หนึ่งเพิ่นธุดงค์มา เพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดกุฏิน้อยๆอยู่เนี่ย ป่าที่นี่เพิ่นก็ได้จังมามีโชค ถือเลขถือเบอร์ญาติพี่น้องลูกศิษย์เราจังได้นำมาสร้างศาลาใหญ่หลังนี้ให้
อืมครับ
ที่นี่เพิ่นมาอยู่แล้วได้บ่จัก4 ปีหรือ5 ปี ที่นี่เพิ่นได้ไปทำพิธี อัญเชิญนี่เอาปูขาวมาจากไสคือพ่อก็บ่ฮู้บ่ได้ไปนำเพิ่น
ครับ
มีแต่พวกระดับนายพลนายพันเชิญมา
อืมครับ
ได้เพิ่นมาเฮ็ดทำพิธีไว้นี่
โอ้ครับ
ที่นี่ญาติพี่น้องเพิ่นก็มาจากทางบ้านเพิ่นพวกจากแถวนครนายกน่ะ เขาก็มาเขาก็ได้มาบัดใดเขาก็มาได้โชคได้ชัยเขาไปได้เที่ยละเป็น400,000 500,000 เพิ่นจังได้เคารพนับถือกันมา
โอ้ครับ
เพิ่นถือหลายปีนั่นเพิ่นได้เอาเสียงอีสานมาลงเล่นอยู่ในเดินหนองใหญ่นี่
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งฟรี
อืม
ที่นี่หลังจากหันมา อาจารย์องค์นั้นเพิ่นก็มีอุปสรรคอีหยังก็บ่เพิ่นน่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นจังได้ย้อนกลับไปอยู่ทางบ้านเพิ่นพุ่นล่ะ
อืม
ที่นี่ศาลปู่ขาวนี่ก็ คือสิบ่เป็นจังซี่ดอก
ครับ
ก็มีแต่ศาลขนโหลนกับปู่ขาวล่ะอยู่นี่
อืม
ที่นี่เรื่องของเรื่อง
ครับ
มันคนในบ้านผู้ใหญ่บ้านเขาบ่มีลูกมีเต้าเขาไปทางใด ก็บ่ได้
อืมครับ
หมอก็บอกว่าบ่ได้ เขาก็มาขอ
ครับ
เพิ่นก็ให้ได้เขาได้ลูกไป
อืมครับ
อีกคนทางอื่นมาเอาก็มาขอสองเจ้าก็ได้ไปทั้งสอง
อืม
ที่นี่ก็เขามาขอแล้วเพิ่นก็ไปเข้าฝันเขา
ครับ
อยากได้หยังให้มาหาครับหาเพิ่น
อืม
ก็จังหมู่ผมก็จังได้ จัดแต่งขันมา
ครับ
มาหาเพิ่นนี่มาขอเพิ่น
อืม
ก็งวดแรกก็ได้เลย
โอ้ ครับ
มางวดสองก็ได้เลย
ครับ
งวดสองเลขสามโตผิดแต้มเดียว
อืม
ก็มางวดสามมางวดสี่เดี๋ยวนี้เป็นงวดที่ห้า
ครับ
ที่ห้าก็คงสิเหลืออีกอยู่10กว่างวดอยู่เนาะ
ครับ
14 งวดบ่พ่อ
14 งวด
ก็สิแม่น
ครับ
เด้อ
พ่อครับถามหน่อยครับผมหลายท่านเพิ่นก็อยากสิรู้ว่าตำแหน่งพิกัดอยู่หม้องนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะมาขอโชคขอพรหรืออยากจะมาขอลูกหรืออิหยังก็ตามอยู่หม้องใดครับพ่ออยู่สถานที่หม้องใดครับ
ได้เด้ ได้เด้อ เพราะว่าอยู่นี่ผู้ใดเพิ่นบ่มีลูกมีเต้าหมอก็บอกแล้วว่าไปเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เพิ่นก็มาขอพรเพิ่นก็ได้ไปหลายรายแล้วเด้
อืม
เพิ่นช่วย
อยู่ไสครับหม้องนี้ครับเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากจะมาหามาเบิ่ง
คือว่าก็บอกเพิ่นบางคนก็อาจสิบ่รู้จักเนาะ
ครับ
ครับ
บอกเพิ่นว่าศาลปู่ขาวนี่อยู่ไสคืออยู่วัดป่า บ้านพะเนาเด้อ
ครับ
อำเภอหยังครับ
อำเภอห้วยทับทัน
ตำบล
ตำบลปราสาทเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยทางหมู่เจ้าเข้ามาจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะพ่อ
นะ
ตำบลปราสาท
อยากมาขอพรอิหยังเพิ่นหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลานไปทำมาหากินไปเฮ็ดธุรกิจหยังขาดทุนอยู่บ่เซามาหาเพิ่นเลย
ครับ
ไปได้ดีสุคนนะ
อืม
ตัวนี้ก็บ่แม่นว่าพ่อว่าเด้แต่สำหรับพ่อว่าเพิ่นแม่น
อืม
คือเพิ่นบอกว่าเลขเนี่ยเพิ่นสิให้ ฮอดจักงวดเพิ่นก็บ่อยากให้ถาม
อืม
เพิ่นเป็นคนเว้ามีศีลธรรม
ครับ
เพิ่นบอกว่าสิช่วยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานให้ได้อยู่ได้กินเบิ่งวัดวาอารามก็ขาดๆเขินๆเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
ก็จั่งสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนิมิตคำขวัญเพิ่นแต่นี่ก็พอคิดว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้คือเลาเว้า
ครับ
พวกเพิ่นสิลูกเต้าเหล่าหลานสิไปร่ำไปเรียน
ครับ
อยากไปเป็นเฮ็ดหน้าที่ตำแหน่งทางราชการ
ครับ
บ่สำเร็จก็มาหาเพิ่นมาขอพรเพิ่นเด้อ
อ๋อ ครับ
ได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เพิ่นช่วยคนได้ไปหลายอยู่
อืมครับ
นะบางครั้งบางเที่ยก็พี่น้องต่างถิ่นต่างตำบลก็อาจสิบ่ทันรู้
ครับ
ตั้งแต่งวดนี้ล่ะปู่ขาวรู้สึกว่าออกเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องที่เพิ่นถูกนั่นนะ
ครับ
ออกไปตระเวนไปหานิมิตคำฝันให้เขารู้เขาเห็นเชียงใหม่ลำปางพุ่นก็จนนอนบ่ได้
อืม ครับ
ทั้งนครนายกทั้งประจวบก็ไปยายหนึ่งเว้าบ่ได้เลยว่าซั่น
อ๋อ ครับ
อยากมาฝันว่าคนเฒ่าห่มขาวถือขาวไปหา
อืม
พ่อเองพ่อก็ว่าบุญบารมีเพิ่นนี่คักเติบอยู่
ครับ
ก็คงสิมีแค่นั้นเด้อ
ครับ เป็นประวัติ
แต่ก่อนสิเป็นป่าช้า ครับอยู่หม้องนี้คนเข้ามาบ่ได้ดอกหาบางเที่ยคนมาหาเห็ดมาหามันจั่งซี้
อืม
มาหลงป่าก็ว่ามาพ้อบ้านหลังหนึ่งอยู่เลาะต้นพอกใหญ่
อืม
ก็ได้มาขอกินน้ำเขาก็ให้กินอยู่ว่าซั้น
ครับ
แต่ว่ากินแล้วแนมเบิ่งอ้าวมันคือบ่มีบ้านมีเรือนคน
อืม
ก็ได้มาเอิ้นเอาขวัญเอาหยังกันหลายรายแล้วเดะ
ครับ
แข็งเดะครับแต่ก่อนมันสิมีแต่หม้องเขาฝังแหละแต่ก่อนเขาสิบ่ค่อยได้เผาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ออกลูกท้องกลมตายฝังมาแต่พู้นล่ะครับ
อ๋อเป็นปราสาทเก่าเลยเนาะค่ะ
แถวนั้นแม่นหมดเลย
อืม ครับ
แถวนั้นก็สิเป็นเจ้าอาวาสธุดงค์มาอยู่ก็มาบังเอิญด้วยโรคอิหยังก็มาเสียชีวิตอยู่นี่เดะ
อืม
เพิ่นก็ได้เฮ็ดศาลให้นั่นศาลเพิ่นนั่นผู้เพิ่นมามรณะ
อ๋อศาลสูงๆนั่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะนั่น
ครับ
นี่เพิ่นก็ธุดงค์มาก็สิเป็นคน มาจากทางบุรีรัมย์
อืม
เนี่ยเพิ่นมาอยู่นี่
ครับ
ก็คือเว้าง่ายๆก็คือเพิ่นสิปฏิบัติบ่ค่อยได้
ครับ
แล้วก็สินอนละหมอกละเมอไปแหน่นั่นล่ะเพราะว่ามันแข็ง
อืม ครับ
ก็ซั้นนี่พระสงฆ์องค์เจ้าสิออกมาอยู่สายนอกติ
อืม
เข้าไปอยู่ทางพู้นถ้าพระบ่ถือบ่ปฏิบัตินี่เฮ็ดจั่งใดพ่อก็หาเล่นอยู่บ่ได้
ครับ
กวนล่ะ
ค่ะ
เคาะประตูเจ้าอยู่หั้นล่ะหมดคืน อยู่นี่คือ ก็พอว่ามันสิเข็ดสิแข็ง
ครับ
แต่ก่อนมันมีโจรนักเลงเนี่ยพอมาอยู่นำเขาก็แทบอยู่บ่ได้
อืม
เขามายิงผู้ใหญ่บ้านตายสองรายเลย
โอ้
เขาก็มาฝังมีแต่ฝังเนาะเขาฝังไว้ทางพู้น
ครับ
แต่ที่นี่ปู่ขาวนี่คือเว้าง่ายๆในตามนิมิตคำฝันนี่พอว่าคือเลาสิเป็นใหญ่กว่าเขาเลยล่ะ
อืม
เว้าง่ายๆคือเพิ่นเป็นขั้นเทพแล้ว
ครับ
เหนือเพิ่นเหนือคนทั้งหลาย
อืม
เพิ่นสามารถสั่งออกมาเนาะมาฟังเพิ่นเว้าได้เหมือนนั้นนะ
โอ้ บริวารเพิ่นหลายติซั้นน่ะ
บริวารหลาย
ครับ อืม
แต่ในนิมิตคำฝันพ่อเนี่ย
ครับ
ว่าเพิ่นเข้าไปเอิ้นให้ออกมาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่มาบัดใดก็บ่ได้นั่งอยู่นี่
ครับ
มาบัดใดก็สินั่งอยู่นี่
เพิ่นนั่งอยู่บันไดพ้อ
เนี่ยหม้องง่าเข้านี่ล่ะ
อยู่เทิงๆ
ง่าเข้าใหญ่นี่บ่ โอ
มาบัดใด้ มาวังเสียเพิ่นสิมาบวงสรวงนี่คืนก่อนเพิ่นสิมาบวงสรวง
ครับ ครับ
พอออกมาก็ได้ยินแต่ตีป๊อกป๊อกพ่อก็แนมหา
อืม
แนมจั่งใดก็บ่เห็นบัดแหงนไปก็นั่งเฮ็ดอยู่หั้น
ง่าใดครับพ้อ
ถามว่าเฮ็ดหยังเนี่ยง่าเข้า
โอ้ ง่านี่ ต่ำต่ำหม้องนี้เลยบ่ครับโอ
นี่อยู่นี่แหละ
นั่งอยู่นี่เลยเนาะค่ะ
้
เพราะว่าประตูทางออกเพิ่นสิเฮ็ดคือเขาเฮ็ดอันแนวอิหยังนั่นใส่ดูกในกำแพง
ครับ อืม
อ๋อ
อะน่ะ
โอ
จ้ะ
เพิ่นสิเฮ็ดสวยๆจั่งซั้น
้ ครับ
เพิ่นนั่งป๊อกๆเฮ็ดหยังน้อแหงนขึ้นไป
อืม ครับ
สิเฮ็ดป้ายว่าป้ายบ้านไว้ให้
อืม
ท่าเสียเล่ว่าซั้น
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดป้ายบ้านไว้เทิงง่าเข้าหม้องนี้บ่ครับ
เพิ่นก็นั่งเฮ็ดอยู่ปีนให้ผมเบิ่งแหน่ทางด้านหลังบ่ปีนบ่ทันได้บ่ทันละเอียดบ่ทันงาม
ครับ
มาอีกคืนหลังบัด
อืม
มาอ้าว อีหยังล่ะปู่นี่ ทะเบียนรถไปออกรถใหม่
อืม
มันมีหลวงปู่องค์หนึ่งเฒ่าๆหลังกองๆนั่งอยู่ทางจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ปู่ขาวนั่งมาจั่งซี้
อืม
เพิ่นเพิ่นให้พ่อนั่งต่อมานี่
ครับ
เพิ่นก็พาให้หลวงปู่นี่ถือด้ายเพิ่นสวดป้ายรถนี่
อืม
สวดป้ายรถนี่ ป้ายรถนั่นพัดโอ้ยเหลี่ยมยาบๆเพิ่นว่ามันเป็นป้ายทองคำ
อืม
บัดนี้ พ่อก็เลยว่าออกจั่งใดล่ะปู่ออกรถแบบใดออกบ่ได้รถได้เรือมาได้แต่ป้ายมันมา
ครับ
เขาบ่ทันเอามาให้เพิ่นว่า
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยจั่งทำพิธีสวดแล้วเพิ่นก็ว่าอยากเบิ่งแรงก็บอกพ่อก็เบิ่ง
ครับ
มันสิเป็นป้ายรถของเพิ่นก็คือสิเป็นตัวนี้
ป้ายตัวนี้เลยบ่พ่อ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้คือ โอ้
นี่ป้ายรถ
เอ
สามตัวนี่เลยบ่พ่อ
อนี่แหละแต่พอมาแปลกป้ายรถยังสิมีจั่งซี้
อ๋อ
อยู่ด้านบนเลยมันสิเป็นตัวนี้
ป้ายรถ
อ๋อ ครับ
นี่บาดนี้มันมีอยู่จั่งซี้ข้างล่างนี่
อ๋อ
อืม ครับ
ป้ายรถคือบ่เคยเห็นจั่งซี้ติค่ะ
มันบ่เคยมี
อืม
ในนิมิตคำฝันตื่นยามเช้าพ่อก็เว้าให้หมู่เพิ่นฟังมันบ่มีนะป้ายรถจึงเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็เป็นสีทองนำบ่ค่ะ
ก็เป็นสีทองเพิ่นว่ามันเป็นทองคำเลย
โอ
ครับ
้
ทำพิธีปลุกเสกอย่างดีหลวงปู่
ค่ะ
โอ้
เฒ่าซ้ำนะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เด้อ
ครับ
ค่ะ
ก็พ่อคิดว่าถ้าฝันจั่งซี้ก็สิได้ล่ะที่ได้
อืม
ค่ะ
บัดนี้หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็ว่าตอนหลังจากทำพิธีแล้วเห็นเพิ่น เว้ากับผู้ใดว่าไปเว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่า
อืม
มีตานางรำงามๆแต่งตัวมีแต่ผู้งามๆใส่กระโจมหัวพี่แถวยาวจากพี่
โอ้ โอ้
เกียบไปถึงต้นกระยอม
โอ้ครับ
เล่าก็ได้หอบสาดมาเบิ่งนำเขาอีกอยู่เดะ
อืม
อืม
พ่อก็คิดว่าถ้าฝันจั่งซี้จั่งใดก็ได้เบิ่งได้อิหยังของเลาอีก
ค่ะ
ครับ
เด้อ
ครับ
เอาก็คงสิมีแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณนะครับ
อาจารย์ขอบคุณค่
เอา
สำหรับ
เจริญเจริญเด้
ะ
อาจารย์แมวหรือว่าพ่อแมวนะครับเพิ่นนิมิตฝันให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
อบัดนี้ สาธุสา
กดไลค์กดรอกดแชร์ไปเด้อพี่น้อง
นิมิตฝันเข้าแล้วนะครับ
เต้าเล่าหลาน
ได้มือเราไปอีก
แต่ว่า
ทำมาหากินให้
ทีหนึ่งครับผม
อ่ะ
เจริญเจริญ
รับพรรับพรเด้อบัดเทื่อนี้สาธุสาธุ
สาธุเด้อขอให้คุณครูบาอาจารย์ก็ดี
อ่ะทุกคนรับพรนะครับ
บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงบุญญาบารมีพร้อมถึงครูบาใหญ่ก็ดีพร้อมถึงหลวงปู่ก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี
สาธุ สาธุ
ให้นำไปปกป้องรักษาลูกเต้าเหล่าหลานเด้
สาธุ สาธุ ครับ
ที่เพิ่นมานำกันมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงของ Khon Surin TV
ครับ
เพิ่นเฮ็ดหยังลงไปบ่พอใดก็ขอให้เพิ่นได้เพิ่นเฮ็ดอันใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดี
สาธุ สาธุ
เพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้อบัดนี้
สาธุ
เฮ็ดหยังก็จะให้ขาดให้เขินเด้ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง
สาธุ
ให้ไหลมาเทมาให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย
สา
ห เสนียดจังไร เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายเด้อบัดนี้
สาธุ สาธุ
เอาให้รวยๆสู่คนสู่คนเด้อ
สา ธุ สาธุ สาธุ รวยทุกคนนะครับ FC พิมพ์สาธุเด้อ รับพรด้วยกันนะครับ ก็คือตัวเลขเนาะ อีกนิดนึง นี่ นี่นะครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ